โอ้
ตั้งต้นไปนะ
ครับ ก็แห่ไปเลยครับเจ๊
เจ๊พา FC แห่ไปก็ไปตั้ง
เดินไป
ก็ขี่รถเข้าไปให้ไหว้เพิ่นแล้วค่อยๆฟ้อนอยู่เพิ่นก็
โอ
เพิ่นอยากได้
้
ผลไม้ก็ให้เพิ่นตัว
ครับผม
เงินทองให้เพิ่นแล้วเขาก็มาจ้ะ
อืมอ๋อ
เท่านั้นล่ะ
ความหมายว่าเจ๊อยากตั้งต้นเงิน
ใช่
ถ้าชุดนี้แตก
ไปเจ้าปู่หอคำนี่บ่หนองหานนี่บ่
เนี่ยปูน้องข้ามแม่ล่ะให้เพิ่นจักหน่อย
อื มบ้านเฮาให้ไผให้จำบ่
ให้จำตัวมีจำอยู่หั่นล่ะจำอยู่หั่น
มีจำบ่ อ๋อมีจำรับไว้บูรณะ
คือ
ศาลปู่เขาเอิ้นปู่หยังก็ค่ะ
จ้า ย่าปูน้องหานหัวปูหัวครับย่าปูหัวข้ามมันล่ะ
ปู่คำบ่ปู่หนองหาน อืม
ก็ใส่เพิ่น
ย่าปู่หอคำปู่หนองหานเฮานี่เนาะ สิบ่แนมเบิดตลาดบ่
ก็ฟ้อนตัวละคนก็เบิ่งตัวไปตลาดแซ่เขารู้จักเจว่าเบิด
ฮะ
เจ้
จักเป็นอีหยัง
เอาเป็นยังไงเจ๊
เออ
ไปตลาดอุดรคือกันเขาก็เบิ่งเจเด้เขาจะมาทำบุญน้ำผ้าน้ำจะออกตัวนี้หลายโพด
ปาดคือ
อืม
เจก็บอกไปเจบ่แพง
ดีใจนำแท้เจ้
แล้วเขารู้จักเจ๊หมดไหมครับ
บอก รู้จักเบิดไปตลาดมันออก
เจ้ฮู้จักเขาบ่บัดนี้
รู้จักอยู่ รู้จักอยู่
<laughs>
ดังเลยตัวนี้
เจ
เจ้ดังเลยค่ะ
เขาแก่ไงได้ด้วยเจก็ไปบอกเขาอยู่
อืม
เขาแก่ขายผัก
เออ
อืม
อยู่หน้าขายบักขายแค่ลำ
เออ
ด้วยก็บอกเขาอยู่
แสดงว่าเขาเห็นเจ๊เนาะ
จ้าเขาเห็นเจ
แสดงว่าดังเลยนี่
เป็นคนดังเขาตลาดเขาก็รู้จักเจบ่ยังบ่รู้จักเขาดอกแต่เขารู้จัก มันหลายคนเจบ่รู้จักเขา เจก็เลยไปตลาดเขาเลยเอิ้นถาม มาตัวนี้หัวได้หัวแดงนะเขาเลยบอกเขาไป
อืม
เจก็ว่าเจถือแล้วหัวนี่
500
500ครับ กับ00ล่ะ
อืม
500
46ก็บ่ลืมอย่าเพิ่มเพิ่นบอกอ่ะเลขล่างมัน46
ครับ
มันสิออกตัวใดถ้าเบิ่งเอา
พรุ่งนี้รู้เรื่องนะเจ๊นะ
จักสิได้ตัวใด ได้แล้วจักสิซื้อตัวใดยังว่ามันหลายตัว เจซื้อ
จักสิถือตัวใดมันเป็นแนวทางนะเจ้เนาะ
แนวทางเจซื้อเลข3ตัวเนี่ย
จ้า
เออ
500ก็สิได้100คูณ100ใครอยู่
อืม
เออ
ออกตัวนี้
500น่ะ ได้เป็นแสนเลยเจ้
ได้เป็นแสนละ100คูณ100พอดว่า
อืม
เจว่ามันได้เงินหน่อยมันเลยซื้อหลาย ตัวมันซื้อ500คูณ500
เออ
นี่น่ามันม่วงนะจ๊ะ
ซื้อตัวใด
500มันเอา 500คูณ 500
เอ อคือใจง่ายค่ะ
เจบ่ใจบ่ใหญ่
อืม
เจมันคนใจน้อยๆ
จะเบิดไปแล้ว800
เขาเจ้าซื้อว่า ตัวละ500 500เจ้ามันแสนเงินล้านตัวบ่กล้า
อืม
มันเป็นวาสนาเฮาทำบุญจังซี่เนาะคิดว่าอยู่
เอาพ่อกินกับพ่อเนาะเจยังซ้ำเฮาบ่เดือดร้อนเนาะ
พ่ออยู่พ่อกินยามันเถอะ
บ่ถือกับบ่ได้ทุกข์จังซี่นะ
ถืออะไร บ่ถือก็ไว้ถือบ่ได้โศกได้เศร้าอีหยัง
อืม
หาไปวอนไปตัว
ปู่มาอีกแล้วเหรอครับ
ผู้มาอีกแล้ว
ตัวมาอีกแล้วนะครับผม
เออถือแท้ๆ
ขายกล้วยสองเคียก็ได้ทุนดอก
ขายเครื่องที
กูวาง อีดีจ้ะอีดีจ้ะ
ขาย
รวย
กล้วยสองเครือก็ได้ทุนแล้ว
จ้าทำที่ซื้อเลข
อืม
เท่านั้นล่ะ ก็ได้อยู่ดอก ร้อยคู่ร้อยก็ได้50,000อยู่ดอกนาย เงิน 50,000ของฟรีก็เอาตัว
อืม ครับ
อันนี้ปูนหารสัก10,000ฮะซะตัว
ครับ
เจก็เอาไว้เป็นทุนเป็นห้อนหัวหน้าก็บอกไม่อีกตัว
อืม อืม
เพิ่นให้56 66อ่ะ67 68พุ่นน่ะสอบไปเรื่อยๆพุ่นน่ะ
โอ้จนถึงปี68เลยเหรอครับผม
ใช่ บ่ได้อย่าสู่บ่ต้องย้านมาเรื่อยๆบ่ต้องย้านบ่ย้านบ่ต้อง
บ่ได้ออกงวดเดียวดอกเนาะเลขก็ออกทุกงวดอยู่
มันออกไปทุกงวดทุกงวดนะ <laughs> อีหลีตัว
บ่เศร้าออก
500
มันบ่เศร้านั่นล่ะ
ง่ายเนาะ เขาเศร้าออกเลขเฮาจังได้เศร้าว่าติ
ต้องเฮ็ดให้มันดังพุ่นน่ะ เฮ็ดไปจนว่าดัง
อืม
ถือจะว่าถือพุ่น มันก็มีโศกเข้าบ่โศกเข้าแล้วดวงมันเข้าก็มาตัว
ครับ
แต่กี้เกก็ว่าถือเสียอยากเกก็เซอเล่นไปไปมันคอยถือตัวงวดนี้มันเข้าหลายเจไปเฮ็ดดวงมันแล้วมันเปิดเลย ดวงมันเข้ามันเลยเข้ามา
อืม
เรียกผู้เรามากก็บ่เอาเอาแต่เลข เงินยอมนี่แหม
อืม
อืม
หรือบ่พลิกไปใส่เรียกตัวฝันมากก็บ่เอา
อ่า
แล้วเอาตัวเดียวเลยเอาตัวเดียวเลยเนาะคือได้กับฝันในเจ้าของที่แข็งง่ายแต่
อืม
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 มันเข้า
ครับผม
ฝันเจ้าซื้อไปแล้วบ่ฝันว่าได้หยังเจ้าว่าเข้าดอก เจ้าที่มา
อืมต้องเอาไปเสี่ยงซะก่อนซื้อไว้หน่อยๆซะก่อนนั่นว่าที่แรก
เสียง มาเสียงใส่มันนอนแล้วโอ้ยกูได้ของในเงินในทองของเขามากได้รวดเขาแล้วบัดนี้
อืม
ฝันดีจังเอาหลายจังซี่บ่
ทางเลข อันนี้ก็หลายมันฝันดีก็สิไปทุ่มอีกนะว่าอีมาเคลียร์ นั่นล่ะ
โอเคบ่ซื้อมาเสี่ยงซะก่อนซื้อบ่หลาย
ซื้อมาเสี่ยงซะก่อน
บาดนี้ฝันดีจังค่อยไปนำใหม่
จังซั่นล่ะจังซั่น
คันฝันบ่ดีก็บ่เอาเพิ่มแม่นบ่
ก็เท่านั้นล่ะ
แต่ว่าจุดเด่นคือเมื่อคืนน่ะปู่มาสิงเจ๊วอเองเลย
จ้าเพราะว่าสิง นึกว่ามาสิงไทยอ้อมมาสิ
ครับ มาสิงเจ๊วอเลย
งเจเพราะน้ำ เจบ่ไทยอ้อมรู้จักดิ
ช่วงตีไหนครับผมที่มาสิงเนี่ยครับ
ตี สอง
ตีสอง
อ้าว
มาบอกว่าเลขถูกแล้ว
รู้ได้จังไดว่าเพิ่นมาสิงตีสอง
เพิ่นมาสิงเฮานอนไปมันก็มาเข้ามาสิงเฮาตัว ก็มาสิงใส่หูหยังเฮาฝันก็ฝันมาตัว
อืม
ฝัน เกี่ยวก็ค่อยเคยมือ มื่นตาขึ้นมาตัวเอาก็ฝันตัวนี่มาสิงตัว เจ้าบ่เคยเห็นเนี่ยมาสิงเจ้าเจ็ดเด้ พี่อำเจ้าว่ารู้จักเด้มันมาอำมาเต็งสิ
ไม่เคยอ่านครับ
โอ
แต่มาเต็งเฮาปึ๊บ
้
ครับ
อูวามามาอายาพระโทเทตาคติมันก็เผยออกไปตัว
คาถาเหรอเจ๊
อืม
คาถา
อืมมี
ไป
เอ๊ะมีคาถา
คาถาอีก
เอาส่งเฮาไป
ด้วย
เอาชัดๆเลยเจ๊
ฟังแหน่
จะชัดตัว
อืมตัวไหน
เออเอาชัดๆแหน่ คาถานี่แหม
คาถาเนี่ย
อืม
แม่นอยากฟัง
ก็อูวามามาอายาพระโทเทจังละคาสีอย่างว่าทั้งเอามามาตัวเฮาก็ไล่มันก็ออกไป พุทธังกำใจธรรมังกำใจสังฆังกำใจเวลาพระทัพ นะโมพระทัตกำจัดออกไปอย่าเข้าไปใกล้สัญญาพระออกไปให้พ้นกับศัตรูตัวมันก็ออกไปตัวเฮาก็เบยเขาพลิกเที่ยงเลยตัว แต่มาอ่ำเฮานะตึงคอยมันนอนหงายไปมันอ่ำคอยลวกไปเลยพลิกมันนอนแต่แค่
ครับ
มันนอนหงายคอยอ่ำคอยก็หูเมียอยู่นี่โอ้ดิ่งมาได้ก็ มวนมากำจัดออกไปอย่าเข้าไปใกล้ศัตรู คาถาไปกระเบยออกตัว เป็นจังซั่น
ครับ
ผีมาอำ
ละ
แต่ว่าผีมาอำตี 2แต่ว่าเจ๊วอนี่ท่องคาถา คาถานี่ท่อง
มือคาถาก็บอกเพิ่นตัวออกไป
ท่องให้ผีออกบ่
ฟังให้ผีออกไปตัว
ติ
คาถามีคาถา
เอาซ่าๆแน่เพื่อเอฟซีอยากท่องนำเผื่อถืกผีอำนั่นสิ
นะโมนะมัดกำจัดออกไป อย่าเข้ามาใกล้ เสียยานามณฑลออกไป ให้พ้นกำจัดศัตรู ปฏิบัติทองน้ำห้อยอย่าง เนี่ยจ้ะ
เอาเพื่อผู้เขาถืกผีอำ
มันก็เข้ากับทองตัว สันบ่ได้กันนะโมตัสสะก็ได้ตัวนะโมตัสสะสามจบ มันก็ออกไปดอก
ติ
พุทโธธัมโมสังโฆมันก็ออกไปเว้า
แต่ว่าตอนมาสิงนี่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเจ๊วอ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เพิ่นมีแต่บอกว่าสิรวย
เออ มีแต่สิรวย เฮาก็ถือเพิ่นไปอยู่นำเพิ่นไปก็พออยู่ดีมีแฮงตัวนั่นล่ะ
จะให้จนถึงปี 68 ใช่ไหมครับเจ๊
68 พุ่นล่ะ มันจะให้ไปเรื่อยๆ
68 ปีนี้ 66
66
67 68
2 ปี
2 ปี
2 ปีพุ่น เออ ถือว่ามันรวยพุ่นล่ะ ตัวมัน
เอฟซีก็สิรวยนำเลย
รวยนำเด้ เสียงสิรวยนำตัว มันแม่นมื้อหนึ่งมื้อเดียว สิให้ไปเรื่อยๆ ถ้าเบิ่งได้มื้ออื่น ยามนั้นค่ำนั้นมื้อนี้ มันฮอดมื้ออื่นนี่ ฮอดมื้ออื่นนั่นแล้วนั่นตัวนี่ นั่นได้ไปฟ้อนบัดนั้นม่วนหัวใจ
เออ
อีหลีตัว ชอเนี่ย เป็นยังไง ก็สิมีแฮงหัวใจซะแล้ว ได้เงินได้ทองไปเพิ่น
เจ๊วอ
เพิ่นก็ถามล้อมๆอยู่ที่นั่น เฮาบอกไปสิ เพิ่นได้ยินที่เนี่ย เฮาบอกว่าสิเพิ่นก็ได้ยิน มันถือ เขาถือ
เพิ่นมาเขียนใส่หน่วยบักฮุ่งไว้
จักกะบ่ จัก
ตัวใดก็เจ๊อยู่กกบักฮุ่ง
ข้อยเบิ่งมัน 57 ข้อยเบิ่ง
57
หมู่บ้านว่า
ค่ะ นี่เป็นแนวทางของเจ๊วอเนาะค่ะ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ใบพันเรียกเจ็ดนะเขาเรียกเจ็ด